สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวของ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ค่อนข้างหาทานได้ยากค่ะ นั่นก็คือพระรามลงสรงนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูสันคอนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ รวมถึงผักบุ้งจีนนะคะ หั่นท่อนประมาณ สองนิ้วค่ะ กะทิสด น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมันพืช ถั่วลิสงคั่วนะคะ ทุบพอหยาบ น้ำพริกเผา และน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะ ก็จะต้องมาถึงขั้นตอนในการผัดนะคะ เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ ทีก็จะต้องผัดน้ำพริกให้หอมกันนะคะ สำหรับเมนูพระรามลงสรงนะคะ อันนี้หาทานยากมากๆเลยนะ เพราะว่าอย่างตัวเชฟเองเนี่ยที่เคยทานก็ตอนเด็กๆแถวเยาวราชนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เหลือน้อยร้านมากนะคะ ที่จะทำเมนูนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมดูส่วนผสมเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองลงมือทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ใช้ตะหลิวนะคะ ค่อยๆขยี้อย่างนี้นะคะ ให้น้ำพริกแกงแตกตัวกันนะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อน จากนั้นนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปค่ะ ผัดให้กะทิแตกมันนะคะ วิธีที่จะทำให้กะทิแตกมันก็คือจะต้องเดือดเท่านั้นนะคะ เวลาที่เดือดจัดๆเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้นะคะ ตอนนี้น้ำกะทิกำลังเดือดนะคะ กะทิเนี่ยเขาก็จะแตกมันลอยหน้าขึ้นมา จะทำให้อาหารจานนั้นเนี่ยมีสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อสันคอลงไปนะคะ ทีนี้ก็ผัดนะคะให้เข้ากัน สาเหตุที่ใช้เนื้อหมูสันคอนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ แล้วก็มีมันแซมเนื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาทำกับข้าวเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้สันคอก็นำมาใช้ได้นะคะ ผัดให้เนื้อหมูสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เนื้อหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วค่ะลงไป ตามด้วยผักบุ้งนะคะ นี่ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูพระรามลงสรงค่ะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ จัดเสิร์ฟนะคะ สำหรับเมนูพระรามลงสรงนะคะ เราก็จะรับประทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เนื้อหมูนะคะก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เพราะว่าเราผัดไม่นานนะคะ แค่พอสุก เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะต้องนำน้ำพริกเผานะคะ วางไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูพระรามลงสรงค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ